ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Mini เช่นเคย อันนี้เอ้ยวัวยักษ์ตั้น
ไอ้เหี้ยอะไร
สี <laughs> ตั้นวัวยักษ์ เฮ้ยยิงก่อนตั้น ยิงก่อนยิงก่อน เอาวัวก่อนวัวก่อน โอเคมากลับเข้าเรื่อง โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ วันนี้เราจะมาทดสอบปืนประมูลกันปืนนี้ นี่สี่นัดนี่สี่รูนี่อันนี้นี่ ไหนวะนี่นี่ ไหนวะนี่นี่ปืนนี้ damage อยู่ที่45นะระยะ ไม่เกิน10 เมตรใช่ไหม5 เมตรปะ ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปปืนนี้เอาปืนนี้ก่อน ปืนนี้ damage อยู่ที่45ซื้อมาตอนเท่าไหร่นะท่าน
190,000 190,000
ซื้อมาตอน190,000นะเป็นกระบอกที่287นะ เอาละเนี่ยเดี๋ยวทดสอบยิงให้ด่วน นี่ฮะยิงเร็วมากนะ แต่ว่ามันมี4นัด แต่เติมกระสุนช้าหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคได้อยู่เอาลองทดสอบ อันนี้จะเป็นที่หัวนะ98นะครับผม โอเค ดีที่ตัว43นะ damage ตรงเป๊ะนะเอ้ยไม่ตรงดิ
ไม่ตรงไม่ตรง
มันต้องใกล้กว่านี้ ไอ้ปืนกระบอกเนี้ยถ้ายิงหัวระยะประชิดคือนัดเดียวตายนะผม นี่เดี๋ยวให้ดูตั้นกดด้วย นี่คือหัวระยะประชิดนะนี่คือระยะประชิดจัดๆเลยนะ โป้ง ไม่ตายครับผมเป็นไง มันยิงไม่โดนไอ้สัตว์ นี่ครับผมนัดเดียวตาย damage 105คือเข้าหัวนะนัดเดียวตายเลยปืนนี้ โอเค ให้ตั้นลองยิงสู้กับเราดีกว่า ตั้นมีปืนอะไรดีไหม
กูมีลูกกระบอก
เอาปืนกลสีขาวไอ้นั่นน่ะยิงรัว40นัดอะ
ไม่เอา
ไอ้สัตว์
ปืนกากอ่ะ
ปืน ใช่เหรอ
ปืนหลักแสนสู้2,000ไม่ได้อะ หลักพันไม่ได้อะ
โอเค ไม่เป็นไร ปืนเนี้ยสำหรับปืนพกมันดีมากเลยนะ damage ก็โอเคอยู่นะแต่นัดน้อยไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรโอเคอยู่ได้อยู่
ปืนที่มันเป็น
คือถ้าโดนถ้ายิงตัวระยะแบบ ไม่ไกลมากอะ damage 40 บวกก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ลองโดน ให้เราใช้ปืนพกนั้นโอเค เฮ้ยอย่าที่หลบได้ไงวะ เติมกระสุนช้ามาก เอ้ยลืมบอกไปปืนนี้ยิงทะลุด้วยนะ เนี่ยปืนประมูลนะ ยิงทะลุด้วย หลบมั่งกูหลบมั่ง ยิงยากจังวะ แม่งมี4 นัดเองเฮีย ต้องยิงให้โดนวะ ล็อกหลบเต็บฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับกายกระดาษ โดดยิง กระโดดยิง
สู้กันดีนะเนี่ยไม่ตายเลยสัตว์
<laughs>
เออตายแล้ว
ไอ้เหี้ยปืนนี้แม่งโคตรช้าเลย แต่มันแรงนะครับมันช้าแต่มันแรง
ไม่ยิงทะลุด้วย
ใช่มันยิงทะลุด้วย มา โดนนี่โดนนี่
ไม่ทดลองทดสอบทะลุ ยิงแค่ตัวนะไม่เอานะ
อ่ะ นี่นะอันนี้คือตัวตั้นนะเราทดสอบ
ปืนผิดปืน
ยิงตรงนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูชินกับเลข2ว่ะสัส ไม่ใช่เลข3เลยอ่ะเฮ้ยนี่นะปืน
มันต้องถ่ายใหม่ไหม
ไม่ต้อง
เสีย action นะเนี่ย
นี่ครับผมยิงทะลุ damage 38เลยนะ คือมันยิงทะลุได้นะปืนนี้มันโกงมาก
ลองยิง มาลองยิงกูมาทะลุอีกชั้นหนึ่งมา
ได้
สองชั้นเนาะ โดนอุ้ยอีสัตว์
ได้ไหม โดนไหม
ลงนิดนึงลงนิดนึง
อ๋อ
ลงนิดนึง
เวยเนื้อตัวมึงอยู่ไหนวะ
อุ้ย กระสุนมันไม่ถึงอะประมาณนี้โดน
โดนใช่ไหม
ถ้าอยู่ใกล้ๆประมาณนี้โดน
อ๋อกระสุนไปไม่ถึง
เออ เฮ้ย ยิงไปซ้ายไหม
อ๋อโอเคโอเคแป๊บนึง ประมาณนี้ป่ะวะ
โอ้
โอเค คือมันยิงทะลุนะครับผมปืนนี้ ทะลุมีจุดไหนทะลุตรงที่เป็นไม้ทะลุหมดเลยใช่ไหม
มันมีบางอันนี่ ถ้าเป็นพวกบ้านอะทะลุแต่ว่าถ้าเป็นพวกต้นไม้ไม่ทะลุหรอก
เออพวกบ้านทะลุ แคมป์ก็ทะลุใช่ไหมแคมป์นอนแคมป์เต็นท์
ทะลุเลย
แล้วปืนอันนั้นน่ะปืน 40 นัดทะลุปะ
เหี้ยเลยแหละ นะ
ลองเอามายิงดูดิ
ไม่ทะลุ
เนี่ย
อันนี้มันเต็นท์นี่ทะลุนี่
ใช่เหรอ
เออลอง
ลองยิงดูดิ
เนี่ยทะลุเนี่ย ไม่เชื่อ
เออทะลุไปถึงนู่นเลย
ถ้าไม่เชื่อลองไม่เชื่อนะ
ได้
ทะลุมา
กูอยู่หลังกล่อง
อันนี้มันทะลุทะลุอันนี้ไม่ทะลุถ้าเป็นกล่องไม่ทะลุแต่ถ้าเป็นบางๆทะลุ
โอเคถ้าเป็นบางๆจะทะลุนะโอเค
บางๆเหนือฝ้าทะลุ
โอเคไป
ลูกกล่องก็ทะลุนะ
เดี๋ยวไปลองไปยิงวัวดูก่อนว่ากี่นัดถึงจะตายนะ แต่น่าจะไม่เกินหรอก ไม่เกินภายใน4 นัดหรอก
สองนัดอะ
หัว78โอ้ เอาเรื่องนะปืนนี้ เหมาะการฟาร์มอยู่นะ <laughs> เอ้ยแต่มันก็ดี แต่มันข้อเสียคือนัดมันน้อยไปหน่อย เนี่ยเห็นไหม3ยิงไป2 นัดอะลดไปเท่าไหร่วะ34อะ เอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่วะ68ดิ
ปืนเนี้ย
ยิงไป2 นัดลดไป68ถือว่าดีนะ
ปืนเนี้ยปืนที่มึงใช้เนี่ย
ดีมากเลยอะ
มีคุณสมบัติเหมือนกับปืนนี้เลยนะเนี่ยคุณสมบัติเหมือนปืนที่กูใช้เลยนะ
ใช่
แต่แค่มันจะแม่นเยอะกว่า
ใช่
แม่นเยอะกว่าแม่นเยอะกว่าถือว่าเป็นผลดีนะไม่ใช่แย่นะถ้าแม่นเยอะกว่า
มันแม่นกว่า
ยิงตรงเป้ามากมากสุดกว่า
สำหรับคนที่ยิงแม่นๆก็แนะนำมาปืนนี้เลย แม่นมาก
แม่น
กระเด็นนะฮะ แล้วมันยิงเร็วด้วยนะประเด็นน่ะมันไม่ได้ยิงช้าๆนะ ยิงเร็วมากเลยนะ
เอา
อะไรอะ
กูยิงโดนวัว
ฮะ
ยิงลูกโดนวัว
ใช่เหรอโอ้ ลองยิงเขารู้ดูนะ โดนปะวะ โดนไหมเนี่ยสัตว์ไม่โดนเลย ต้าลงมาดูอีกรอบนึง
โอ้ยแล้ว
โอเค หนึ่งสองครับ เฮ้ยกูควักปืนไม่ออกวะ ออกแล้วเอาละ โอ้ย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 เติมทุนเติมทุน โอ้โห เฮ้ยเลือกกูเหลือหนึ่งเย้เช่เอาเรื่องยังไง เหือแต่ มันดีนะปืนพกเนี่ยแต่ว่ามันไม่เข้ามือว่ะ
ปืนร้อน
มันดีตรงมันยิงทะลุอ่ะแต่มันยังไม่เข้ามือ
อ่ะให้กูแนะนำสุดนะปืนนี้แนะนำให้ตอนเป็นตอนยิงเปิดแบบว่าถ้าเจอศัตรูตอนแรกๆอ่ะแนะนำให้ยิงเปิด
เนี่ยแม่นมากคือมัน
ถ้าเจอศัตรูยิงแนะนำให้ยิงเปิดแล้วก็ค่อยเปลี่ยนปืนแค่นั้นแหละจบเพราะมันเติมนัดช้า
ยิง ยิงทุกดอกโดนทุกดอกมันตรงมาก
เอ้ย ไอ้เหี้ย
อะไร
ปืนนั่นไม่ตรงกูยิงหัวไปสองรอบไม่โดนมึงเห็นข้างหลังกระสุนไหมน่ะ กระสุน2 เม็ดน่ะ
ปืนนี้แนะนำว่าให้เราไปเขาเรียกอะไรนะ เอาไว้กดเนี่ยกดปิดตัว P เนี่ยเห็นไหมทางซ้ายเนี่ยเงี้ยเราก็เดินเข้าไปใกล้เขากดตัว P ปุ๊บแล้วก็เป่าหัวมันโป้ง แตก นัดเดียวแตก
เป่าได้หลายคนด้วยนะมีสี่นัด
มันนัดเดียวแตก
เป่าได้หลายคนเป่าสี่นัด
เข้าหัวนะ
เป่าสี่ศพอ่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้สาระอยู่ละมั้ง ไป แค่นี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ก็ปืนประมูลมันก็มีประมาณนี้แหละนะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะราคาขึ้นแล้วล่ะใช่ปะตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่190,000ถึง200,000แล้วล่ะ
170,000 170,000 170,000หรือ160,000ไม่ได้
ใช่หรอ โอเค170,000 160,000
เฮ้ยหรือว่าปืนนั้นกูซื้อมา170,000ปืนสี่
ไม่รู้ ใช่สี่รูมซื้อมา170,000ดิ
อ้าว
ไอ้ปืนเนี้ยซื้อมา190,000เนี่ย
ขอข้อมูลผิด
ไอ้ที่นี่มั่วซั่วนี่หว่า
กูไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้อะกูจำไม่ได้มึงมาอ่านเลย
โอเค ตอนซื้อมา 170,000
มึงไม่ได้เขียนบทไว้ให้กูพูดอะไร
อันนี้ซื้อมา170,000แต่ปืนเนี้ยปืนเลข2น่ะซื้อมา 190,000
แล้วมึงก็เปลี่ยน
โอเคไป สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก
ปิดคลิปแบบปิดคลิปแบบ
กดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผม
กูอายที่หายเลยเฮีย ทักคุณผิดมาสองแล้ว โคตรโง่เลย
บาย
โง่